สวัสดีค่ะ
หนังหน้าโรงวันนี้ฉันมีซีรีส์เกาหลีที่เรียกได้ว่าฮิตติดกระแสพวกเธอจะต้องไม่รู้จักเป็นอะไรที่ปังมากเพราะทุกคนเนี่ยเขาดูกันทั่วบ้านทั่วฟ้าเมืองไทย
ไหนลองพูดชื่อ
Big Mouth
โอ้ย
พี่เจมส์ใครๆก็ดูค่ะ
ไม่
내가 왜 빅마우스인지 똑똑히 보여줄 테니까.
ทุกคนดูเลยเหรอ
ดูแล้ว
โอ
ที่ฉันรู้จักเรื่องนี้เพราะว่าเมนเป็นเมนของฉันเลยยุนอา
้ ดี
Forever One เพิ่ง comeback วันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา
นั่นก็คือยุนอา
เออ
เออ
Girls' Generation
ใช่
รับบทเป็นคุณมีโฮไง
โกมิโฮ
เออ
แล้วเขามากับใคร เขามากับสามีในจินตนาการของฉัน
อ่ะอันนี้แรงกว่ากู
โชว์ค่ะ เขามากับสามีในจินตนาการของฉัน
อันนี้
อีจงซอกไง
เออ
รับบทเป็นใครคะพักชางโฮ
พักช่างโฮ
ดู
สำหรับเรติน่าแฟนช่องเราทุกคนก็ต้องไปดูสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเขาไปฮิตแล้วมันขึ้นเทรนด์จริงๆ
ต้องอินเทรนนะ ติดเทรนนะ
ใช่
สำหรับ Big Mouth เรามาเล่าเรื่องย่อให้ทุกคนอยากดูดีกว่า
ย่อย่อย่อเป็นน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มเพราะว่า
เล็กๆพอ
ตอนนี้ถ้าใครที่อยากจะตามเทรนด์เรียกว่าอยากขึ้นขบวนรถไฟไปกับเรา
เดี๋ยวจะไปไม่ทันนะ
มันมีมา4 EP แล้ว
ยังทัน
ยังทันอยู่แต่ต้องมาตอนนี้เลย
ยังทันอยู่ ต้องมาตอนนี้เลย
เรื่องย่อเรื่อง Big Mouth เนี่ยอย่างที่บอกไปคือ Big Mouth เนี่ยเป็นฉายาของทนายความคนหนึ่งก็คือพระเอกของเราพระเอกเนี่ยคือพูดเก่งเก่งแต่ปากแต่ไม่เคยชนะคดีความเลยนางเอกเนี่ยเป็นพยาบาลสาวแต่งงานกับพระเอกเขาอยู่กินโอ้
เออ เออ
happy ending เรื่องนี้เปิดมาพระเอกนางเอกแต่งงานกันเลยจู่ๆ พระเอกก็ได้รับการติดต่อให้ไปทำคดีคดีหนึ่งซึ่งเป็นคดีที่เรียกได้ว่าเป็นคดีของผู้ว่า
ใหญ่นะ เออใหญ่
อ่า
เป็นคดีที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมหมอในโรงพยาบาลสืบไปสืบมาสืบไปสืบมาตำรวจก็มาจับเพราะว่ามันมีหลักฐานมัดตัวว่าพระเอกเนี่ยคือ
นะ อืม เพราะ
Big Mouth ซึ่งไอ้ฉายา Big Mouth เนี่ยมันคือฉายาของโจรที่เป็นเขาเรียกว่าอาชญากรรมปล้นโลกเลยเพราะ
อัจฉริยะ เออ
อืม
ว่าปล้นเอาเงินของเศรษฐีเกาหลีของนักธุรกิจไปเยอะมาก
ประเมินค่าไม่ได้
แล้วจากทนายความก็เข้าไปเป็นนักโทษว่ะ
นี่เลยสิจ๊ะ
แล้วตอนนี้มี 3-4 EP EP 3 EP 4 สนุก
เออแบบ
มากเพราะว่ามันได้เขาเรียกว่าเราได้เห็นกระบวนการในคุกหมดเลยเองเนาะ
เออ
ว่ามันมีการจัดลำดับชั้นวรรณะของคน
เออ
คนที่มีเงินส่งสวยให้พัสดีก็จะอยู่ชั้นสูง
เออ
คนที่ไม่มีเงินให้พัสดีอยู่ชั้นล่าง
เออไปขัดท่อ
นั่นดิ เราได้เห็นแบบกระบวนการยุติธรรม
เออ
ไปขัดท่อไปตักเข้พอพระเอกเปลี่ยนจาก
ที่มันไม่ยุติธรรมอีกอืม
Big Mouth เป็น Big Mouth ที่ปลอมตัวอยู่ในคุกแล้ว
เออ
คิดว่าจุดจบจะเป็นยังไงมาดูกันแล้ว
เออ
ค่ะ
นางเอกเนี่ยยุนอา
จะยังไง
หรือมีโฮ
มีโฮจะยังไง
อยู่ข้างนอกก็ต้องต่อสู้เพื่อหาความจริงเขาก็ต้องไปเที่ยวเฟ้นหา
ก็ต้องสู้เหมือนกันเออ เพราะเขาเชื่อใจสามีเขา
เออเออ
ว่าใครกันแน่ที่ทำให้สามีเขาต้องมาตกอับแบบนี้เฟ้นหาว่าจริงๆแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับสามีเขาเฟ้นหาทุกอย่าง
อืม เออ
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
จะยังไงอืม
แล้วจะสำเร็จไหมกับการหาความจริงและสุดท้าย มีโฮที่อยู่ข้างนอกจะเกิดอันตรายอะไรบ้าง
แก เล่ามาถึงตรงเนี้ยถ้าใครยังไม่ดูแกต้องมาดูแล้วนะไม่งั้นแกจะโดน
<laughs>
spoil แล้วแกก็จะตกขบวนนะเว้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
นี่ต่อไปเข้า spoil แล้วนะ3 EP 3 EP 4เรื่อง best scene เติ้ลมาเลย
ตูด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 
Best scene ของฉันก็คือจริงๆอ่ะพวกเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน
เออ
แต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนของคนที่เป็นนักโทษ
ถูกตัดสินแล้ว
ถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะในมาตราของกฎหมายอ่ะมันมีบอกหมดเลยนะว่านักโทษเนี่ยมีสิทธิอะไร
อืม
อะไรบ้าง
บ้าง ควรจะต้องถูกปฏิบัติอย่างไร
อย่างไร
ใช
บ้าง่ กับการพอกลายเป็นนักโทษแล้วมันไม่เหลืออะไรเลยอะตัวของพระเอกเนี่ยก็เลยไปเถียงกับพัสดีเกี่ยวกับเรื่องนี้
เออ
ชี้พัสดีเห็นว่าผมเป็นทนายความผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้ว่านักโทษที่อยู่ในเนี้ยเขาถูกลิดรอนสิทธิเรื่องอะไรบ้างความเท่าเทียมมันไม่มีเลยทำไมนักโทษถึงถูกแบ่งออกเป็นชนชั้นวรรณะทำไมทุกคนถึงไม่เท่ากัน
อืม ไม่มี
แต่ฉันจะบอกว่าซีนเนี้ยฉันชอบประโยคของพัสดีมากไม่ได้ชอบเพราะมันถูกต้องนะชอบเพราะมันให้เห็นว่ามนุษย์ไร้ซึ่งจิตสำนึกขนาดไหนอย่ามาพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนที่นี่เพราะกฎหมายระบุไว้แล้วคนคุมกฎหมายอ่ะ
เออ
มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าจะตัดสินตามดุลยพินิจเพราะ
ลงโทษอยู่ดีเออ
อืม
ฉะนั้นน่ะฉันคือกฎหมาย
ใหญ่ที่สุด
มันก็ไม่แตกต่างจากเผด็จการ
อืมใช่
ใช่
เข้าใจ feel ปะมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยอ่ะเข้าใจปะถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักโทษแต่เราเป็นนักโทษจริงหรอเคสของพระเอกเนี่ยเขาเป็นแพะรับบาป
ใช่ นั่นดิ
ใช
เอ่อ
เขาถูกใส่ความเขาถูกยัดคดีเขาถูกยัดยาเขาถูกยัดตัวตนแล้วในคุกนั้นมันมีอีกตั้งกี่คน
กี่คนที่เป็นแพะ
กี่คนที่โดนแบบนั้น
ใช่แล้วถ้าเขาถูกปฏิบัติแบบไม่เป็นธรรมขึ้นมานั่นคือผู้บริสุทธิ์ต้องมาโดนทำอะไรแบบเนี้ย่
ใช
มันก็เลยต้องมีกฎหมายขึ้นมาไงแล้วมันจะมีกฎหมายทำไมในเมื่อมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยสักอย่างอะไรเงี้ยฉันก็เลยชอบซีนนี้
จริง เข้าใจ
ที่ตัวพระเอกเนี่ยมันอุทิศตนขึ้นมาแล้วมันเป็นคนที่น่านับถือนะเว้ยนะต่อไปในคุกอ่ะ นั่นแหละนี่คือ best scene ของฉัน
พี่พีคล่ะ
ตอนที่ทนายเพื่อนเขาอะได้เข้าไปเยี่ยมพระเอกพามีโฮ
มีโฮเข้าไป
เข้าไปด้วยณตอนนั้นเนี่ยพระเอกอะเพิ่งเป็นคนลอกท่ออุจจาระมาซึ่งเนื้อตัวมันก็คือมอมแมมและส่งกลิ่นเหม็นมาก
ท่ออุจจาระมา
เออ
ฉากที่แบบเรารู้สึกสะเทือนใจจริงๆเลยก็คือตอนที่แบบมีโฮกับชางโฮได้เจอกัน
อ๋อตาย
ซึ่งแบบ
มันเป็น feel แบบ
คนที่เขารักอะเนาะ
เราได้เจอในสภาพที่แบบ
มึงมันเป็น feel แบบมึงเขาไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วเป็น
มึงมัน
feel แบบเอื้อมมือไปจับหน้ามึ
หน้า
โอ้ไม
หน้าหวาน
ง
่
หวานนะหน้าหวานหวานมีริ้วรอยของ
มีริ้ว
ใช
การเลือด
รอยอ่ะ
่
ช้ำฟกช้ำอ่ะ
ฉันเชื่อใจสามีฉันที่สุดเขาไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นอย่างแน่นอน
เออ
นี่เขากำลังแบบโดนกระบวนการยุติธรรมทำร้ายมันไม่มีอยู่จริงฉันจะต้องพิสูจน์ให้ได้ คือเนื้อออกไหมว่าแบบสองคนที่กำลังสู้
เข้าใจ
ทั้งข้างในและข้างนอกอะแล้วแม่งยังมีความรักเข้ามาเกี่ยว
เพราะเขาบอกว่าให้หย่าเขาเลยนะพระเอกอะแบบเหมือนประมาณว่า
นั่นนี่
แบบอย่ามารอเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
จุดที่บอกว่าให้หย่าจงซอกกับยุนอาเล่นได้จริงมาก
ใช
นี่คือ่คู่รักจริงๆแล้วนี่คือกำลังตกต่ำกันอยู่จริงๆอ่ะ
แล้วคือแบบช่างพักช่างโฮคือตอนเจอเมียคือร้องไห้แบบทิ้งตัวเลยอ่ะ
นี่ประทับใจ โอ้ถ้าเป็นเราอ่ะแม
เข้าใจ
ไม่ไหวอ่ะ
่
best scene
อ่ะ พี่เองล่ะ
Best scene ของเฮงชังโฮได้ขึ้นมาเป็นใหญ่
เออ
เขาก็เอา under ของเขาว่าขึ้นมาเป็นใหญ่ด้วย
อืม
พอขึ้นมาเป็นใหญ่ปุ๊บพวกที่มีอิทธิพลเก่าๆก็รู้สึกสั่นคลอนพวกมีอำนาจอะเรียกว่าแก๊ง VIP
แก๊ง VIP
วางแผนกันว่าจะให้ไปฆ่าชางโฮก็เลยแบบว่าเอาคนเข้าไปทำร้ายความจงรักภักดีของพวกแก๊ง under ทุกคนก็เลยแบบว่าช่วยกันปกป้อง พักชังโฮไม่ให้โดนทำร้ายจากพวกแก๊ง VIP เฮงก็เลยรู้สึกแบบว่าประทับใจกับความรักเพื่อนของเขา
มวลรวมตรงนั้น
มันคือพลังของประชาชน
แล้วมีคนที่แบบว่าช่วยจนเอาตัวตายแทนอ่ะซึ่งคนเนี้ยไม่ใช่คนที่อยู่
คือที่สุดแล้วเนาะ
under แต่เขามีใจรักพาร์คชังโฮไง
ต้องไปดูนะ
ซึ่งฉันน่ะกำลังสงสัยอยู่ว่าคนเนี้ยบิ๊กเมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันมีกลิ่น
ใช่
มันมี
อืม
ไหม
กลิ่นนะพูดปุ๊บมันมีกลิ่นเลย
มันไม่กลิ่นจากนอกท่อมาเลย
ถ้าเกิดคนมันจะมีเงินน่ะมันก็ไปอยู่กับพวกมีเงินป่ะ
ถูกต้อง
แต่นี่ไม่จ้ะสันโดษจ้ะอ่ะพี่เจมส์ best scene เลย best scene เลยมาเลย
EP ต่อไปแล้ว
Best scene ของพี่คือซีนที่ทุกคนต้องลงไปขุดลอกท่ออุจจาระ
ที่พูดกัน
ทุกคนหิวข้าวอยากกินข้าว
นี่ฉากนี้เลย
พระเอกเลยบอกว่ากูทนไม่ได้แล้วกับชนชั้นแบบนี้
เออ
ทุกคนเดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปกินข้าวทุกคนตักขี้ใส่ถังขึ้นมาคนละถังแล้วเดินขึ้นมาข้างบนเลยทุกคนหิ้วขึ้นมาเ
Turning point
เออเออ
ข็น ถังขึ้นมา
แกมันคือการต่อสู้อ่ะ
แล้วเดินขึ้นมาข้างบนเลยแล้วผู้คุมก็แบบลงไปลงไปลงไปผมจะเอาข้าวขอข้าวหน่อยพอผู้คุมเข้ามาจะชาร์จเอาน้ำอุจจาระสาด
เออศาสตร์เลย
ใส่ผู้คุมเลยพัสดีเดินมากับแก๊ง VIP
อืม
พระเอกก็เลยไปกระซิบข้างหูว่าฉันเตือนนายแล้วนะ
บอกว่า
ขู่โดยการปลอมเป็นว่า
ฉันฉันบอกแล้ว
ให้พัสดีเชื่อว่าเนี่ยคือบิ๊กเมาส์
เออ
เออ
พัสดีก็กลัวยอมให้ไปกินข้าว
เออ
สิ่งที่ฉันเห็นคือฉันเห็นว่าอะไรรู้ปะเนี่ยแหละคือกลุ่มมดที่กำลังต่อสู้อยู่กับสัตว์ใหญ่สุดท้ายแล้วอะบางทีมดก็ชนะด้วยความสามัคคีของกลุ่มแล้วพระเอกก็เลยทำให้ทุกคนอะได้กินข้าว
เออ เออ
ก็เลยเป็นที่เยินยอปอปั้นของคนทั้งคุกว่าลูกพี
อ
นั่นคือจุดืหักอีก
ม
อ๋อ
จุดหนึ่งที่ทำให้พระเอกได้ขึ้นมามีอำนาจ
เออ
มันต้องมีผู้นำแบบเนาะคือจุดเด่นของเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือความซับซ้อน
ใช่
เออ
อะไรยังไงกันแน่อะไรเงี้ยอันนี้คือจุดเด่นอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือการแสดงนั่นแหละ
ใช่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 
ที่สุด
การแสดงของนักแสดงซีรีส์เกาหลีอะเธอเข้าใจปะ
ที่สุด
เขาไม่ปล่อยผ่านเลยอ่ะ
เออ ใช่แล้วยุนอาน่ะในเวอร์ชันเนี้ย
โอ้โห
ในเวอร์ชันที่ผ่านงานแสดงมาตั้งกี่เรื่องผ่านงานหนังมาตั้งกี่เรื่องอะ
อืม
เอาตายนะ
ฉันว่าเป็นอีกชิ้นโบแดงเขาเลย
จริง
เออเอาตายนะ
เรื่องเนี้ย
เพราะงั้นค่ะทุกคนค่ะก็ฝากด้วยละกันนะฮะเรื่องนี้เนี่ยใครที่แบบว่าไม่อยากตกเทรนด์เนี่ยต้องรีบไปดูแล้วเพราะตอนนี้มีถึง
ใช่
EP 4 แล้วถ้าใครที่เรียกได้ว่าอยากตามทันอยู่ไปดูกันค่ะซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็คือเรื่อง
ยังทันนะคะ
Big Mouth นะฮะสตรีมบน
Big Mouth
Disney Plus Hotstar นั่นเอง
ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะครับกับเรื่องนี้ Big Mouth
ใช่
และบน Disney Plus Hotstar ก็ยังมีคอนเทนต์อีกมากมายหลากหลายมาก
เออใช่มีเยอะม
ใช
เออ
าก
่ต้องบอกว่าเขาเป็นแบบสตรีมมิ่ง
ใช่
อันดับต้นๆเลยนะและที่สำคัญ
ใช่ใช่
เออ
คือเข้าไปนะมีทุกแนวจะดูการ์ตูนดูอะไรก็ตามมีเยอะ
ใช่
ใช
มากแค่มี Disney Plus Hotstar ในมือถือแค่นั้นเอง
่
ครบแล้วครบแล้วจริง
ไปโหลดกันเลย
ใช่ฝากด้วยละกัน
อื ม
Big Mouth และฝากด้วยละกัน Disney Plus
ฮอสตา
ใช
Hotstar นั่นแหละค่ะปร่บมือ
ฝากหนังหน้าโรงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยโอกาสห่น้าเราก็อาจจะมีแบบว่า
ใช
รีวิวซีรีส์ดีๆแบบนี้อีก
อ๋อ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะคะ
ใครที่เรียกว่ามีซีรีส์ดีๆมาคอมเมนต์คุยกันได้
เออมา
เออ
และใครที่บอกอุ้ยหนูไปเจออันนี้มาใน
แนะนำ
Disney Plus Hotstar ก็มาคุยกันได้
มาเมาได
เออ
ใช่หรือว่าใครอยากเดาเรื่องต่อเกี่ยวกับเรื่อง
้
Big Mouth น่ะก็คือแบบมาอรรถรสกันได้เลย
คอมเมนต์เลยค่ะ
ต้องนะคะเอาเป็นว่าฝากติดตามด้วยละกันแล้วก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง
Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube
YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย